หยอดแน่ หยอดแน่
เขาชอบหยอดครับพี่ปอน
เท่าไหร่แล้ววะลืมนับ มึงอัดวิดีโอใช่ไหม ว่าละ
ถ่ายรูปมันไม่ดีต่อสุขภาพเลย สามสองมั้ง เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกขอบครับตกขอบ
สาม มัดจังเลยโอ้ย
เอาตัวครับพี่ปอหยอดครับพี่ปอหยอดข้ามครับ
สี่สาม
อ่าพี่ปอเราโดนเล่นคืนนะครับ
จริงเหรอแม่งเนี่ย
โดนนิ้วเลย
กัดตัวเองเหรอ
พี่ปอได้รับบาดเจ็บนะครับ
ไม่ทำแบบนี้
ปอทำอะไรครับเนี่ย อ่าพี่ปอไม่ถึงนะครับ
ตอบแล้วเนี่ย
มึนงงกับอาการของไม้นะครับ
โดนไม้กัด
อ่าพี่ pop เรากระโดดไม่ถึงครับ
ถึงกูโดดถึงกูรับไม่ได้อะ
อ่าพี่ปอทำอะไรครับ
จะเลย หยอดก็หยอดดี
พอดี มีลมมานะครับตีไม่ไปเลย ตกแล้วครับตกแล้วครับจะจะเล่นมุกครับ
ไม่คำไม่คำไม่คำ ลมแรงไม่คำ
พี่ pop แป๊กนะครับ
ลงไหนวะ
จบแล้วล่ะ
อ้าวคู่ต่อไปครับ ไปแล้ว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 
มีออกไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยอ่า
มันก็ไม่มีออก
ระหว่างขาวกับดำนะครับตอนนี้ ฝั่งดำนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบนะเพราะว่าลมมันช่วยไว้ เอาเลยฝั่งดำกับฝั่งขาว แมวมาแล้ว ไม่วืดครับ ฟาดที่ขนไก่กระจาย ใส่เต็มที่ครับใส่เต็มที่ไปแล้วครับ ตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับนะเขาโมเขาไม่ไหวจะเคลียร์กับเสื้อแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์เสื้อพาดไหลแล้ว เป็นการฟาดที่รุนแรงมากครับจากหลังเส้นไปหน้าเส้น ต่ำลงเรื่อยๆตอนนี้นำนะครับโอ้โห มาครับลมมาแล้วครับตอนนี้ เป็นลูก กดที่สวยงามมากครับ มีการกดคะแนนเล็กน้อยครับเพราะว่าลืมเพราะว่าลืม
ห้าสองชนะ
เรียบร้อยครับเกมนี้จบไปในหนึ่งนาทีโอ้หมั่นไส้หมั่นไส้เกิดการหมั่น
กูถ่ายยังยัง ลมแม่งแรงดีจริงๆไอ้นั่นมันทำไม
เคลียร์สนามครับ
กูไปแต่ไอ้นั่นแหละ
เราเคลียร์สนาม
เรียงแง่แบบ
เราจะเริ่มกันแล้วนะ เกมนี้ไม่มีคนพลาดนะครับ
เงียบเกมเงียบเกมนี้เป็นเกมเงียบ
ใช่ เพราะกูเสียภาค ภาคเองเลย
พูดยังไงวะ ตีไม่ไปไม่แต่น้อยเพราะลม
หนึ่งเท่าอยู่นะครับ และก็ยังไม่มีใครได้คะแนนที่สองครับ
หลังนี้ได้กันไงวะเนี่ย
กูเล่นนานเล่นนานกูเล่นนานเล่นนาน
เราก็ได้คะแนนที่สองมาแล้วนะครับ
ไม่เอา มันดูชิวมากนะ
ถึงก็ถอดรองเท้าเลย
ซื้อทองเท้าไอ้เหี้ย
ถึงก็ถอดรองเท้าเลยทีเดียว
กี่คะแนนแล้ววะ
ซ้าย
หกสอง
สองครับ
เออเล่นกดเลยทีเดียว ไม่ใช่โปรไอ้เหี้ยเล่นกด
สี่เท่าครับ
มึงดิ
พูดกับใครวะอย่าให้ดูนะ
ภาคอย่างดีตีไม่โดน
เว้ย อ๋อไอ้ลุงนี่ สัตว์
คะแนนสุดท้ายนะครับ
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ย
นี่อาจจะเข้าไม่ได้นะครับ
ไม่
เข้าไม่ได้
ไม่ต้องให้มึงแพ้แล้วมึงออก
มันเข้าไม่ได้มันเข้าได้
โอ้ย บางทีในบ้านมันยังนับ
บ้านไหน
ไอ้ฝั่งนู้นไม่เข้าไปฝั่งนู้น
มันสุดๆสุดๆของไหนได้
หมดแล้วมึงแพ้ก็แพ้
ถ่าย